ตบมือให้พี่สามบาทห้าสิบหน่อยค่ะ
ฟังเพลงค่ะ พี่
โดดเลยโดดให้ดูอยากดูดูดูเธอโดดเลยโดดให้ดูอยากรู้ว่าใจเธอมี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 สเต็ปไหนข้างในหัวใจของเธอ สายโยกเข้ามาตื้อเข้ามาตื้อเข้ามาโดดสายโยกเข้ามาตื้อเข้ามาตื้อเข้ามาโดดร่อนมาสายโยกร่อนมามาเตรียมร่างกายพร้อมใจกันโดดโอ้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 มาเทโหลดโชว์บั้นท้ายกันหน่อย เปิดเพลงให้ลั่นปากซอยสายแดนแวนสกอยกอย ตื่นเข้ามามาย่อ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 
ค่อยค่อยตื้อตื้อย่อดิย่อดิย่อดิย่อเรามาตื้อตื้อย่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 อค่อยค่อยตื้อตื้อย่อดิย่อดิย่อดิย่อ ย่อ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 ค่อยค่อยตื้อตื้อย่อดิย่อดิย่อดิย่อเรามาตื้อตื้อย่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 อค่อยค่อยตื้อตื้อย่อดิย่อดิย่อดิย่อ ย่อย่อย่อ สายโยกเข้ามาตื้อเข้ามาตื้อเข้ามาโดดสายโยกเข้ามาตื้อเข้ามาตื้อเข้ามาโดดร่อนมาสายโยกร่อนมามาเตรียมร่างกายพร้อมใจกันโดดโอ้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 มาเทโลโชว์บั้นท้ายกันหน่อย เปิดเพลงให้ลั่นปากซอยสายแดนแวนสกอยกอยตื้อเข้ามามา
ย่อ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 ค่อยค่อยตื้อตื้อย่อดิย่อดิย่อดิย่อเรามาตื้อตื้อย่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 อค่อยค่อยตื้อตื้อย่อดิย่อดิย่อดิย่อ ย่อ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 ค่อยค่อยตื้อตื้อย่อดิย่อดิย่อดิย่อเรามาตื้อตื้อย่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 อค่อยค่อยตื้อตื้อย่อดิย่อดิย่อดิย่อ
Everybody say do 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 do. Everybody say do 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 do. Put your hands up.
ย่อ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 ค่อยค่อยตืดตืดย่อดิย่อดิย่อดิย่อเข้ามาตืดตืดย่อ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 ค่อยค่อยตืดตืดย่อดิย่อดิย่อดิย่อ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 ค่อยค่อยตืดตืดย่อดิย่อดิย่อดิย่อเข้ามาตืดตืดย่อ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 ค่อยค่อยตืดตืดย่อดิย่อดิย่อดิย่อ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 
ตาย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 
สามบาทสิบค่ะคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่บอกซิว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอ
พี่นอนกันมาหรือยังหรือว่านอนแล้ว
นอน
แรงดีมาก
ติดยาวอะไรมาขนาดนี้คะคุณ
โอ้ตายตายตายเหนื่อย
หายใจก่อนหายใจก่อนสามบาทห้าสิบค่ะคุณ เพลงย่อดิ โอ้โห เมื่อกี้ย่อจนเข่าปวดเลย
เข้าใจแล้วย่อดิ นี่คือเพลงนี้พี่พี่บาบูนเป็นคนแต่ง
บ๊อบบี้
อ๋อพี่บ๊อบบี้พี่บ๊อบบี้แต่ง
ชื่อรักจ้ะ
พี่บาบูนแรงบันดาลใจมายังไงทำไมต้องย่อดิย่อดิ
ปีนี้มันเป็นปีของของเทรนด์สายย่อครับ
ครับผม
ผมก็เลยทำเพลงที่มันแบบสไตล์สปอร์ตแบบของพวกเรา
อ๋อ
ออกกำลังกายพอดีเลยครับปีนี้
สายย่อ
ใช่ครับ
แล้วพี่ไม่ได้ห่วงคนที่เขาว่าเออสังขารไม่ได้เท่าเราเหรอคะ
อย่าอย่าว่าอย่าว่าคนอื่นเลยครับ
ไม่สมรถจะ
พวกเราเองนะสังขารยังไม่ได้เลย
หายใจทันไหมดีกว่า
นี่ได้ยินเสียงวิดวิดจากจากหลอดลมใครคะเนี่ย มีวิดวิดด้วยอะ
โอ้สุดยอดเลย เอ็ม วี มีออกมายังคะ
เอ็ม วี ปล่อยวันนี้เลยครับ
โอ้โห
หนึ่งทุ่มตรงครับวันนี้ครับ
เห็นมี
ได้ชมกันแน่นอน
มีคนมาร่วมเล่น
มาร่วมแสดงเพียบ
เหมือนเดิมฮะสามบาทสิบมีพักพวกพี่น้องเพื่อนๆที่รักกันก็มาช่วยกันใน เอ็ม วี เยอะมาก เหมือนเช่นทุกเพลงที่ผ่านมา
จ้ะ
ก็จะมีเน็ตไอดอลนะฮะมีคุณเพลงนี้ก็จะมีคุณเก่งลายพราง
ครับผม
มีคุณจึง
ค่ะ
มนุษย์ไร้กระดูกมีน้องสุชาติแคปเจอร์
จึง
น้องจันจินะฮะ
ใช่
โอ้โหหลาย ๆ คนเลยที่มา
ที่เอ่ยมาทั้งหมดนี้มนุษย์ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ใครนะคุณเจ๋งลายพราง
คุณเก่งลายพราง
เก่งลายพราง
คุณ
คุณจึง
มีคุณจึงมนุษย์ไร้กระดูก
คุณจึงมนุษย์อย่างงี้เขาทำเอากระดูกเล่น
แก๊งกันเป็นแก๊งกัน
ใช่ครับ
นี่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าวงแตกอะไรยังไงมา
ใช่
วงยังอยู่ครับ
สมาชิกออกไปหนึ่งคนอะไรยังไงคะ
อ๋ออ๋อออกไปหนึ่งคนไปทำธุรกิจส่วนตัวเพราะว่า
ทำไมพี่ไม่จ่ายค่าตัวเขาหรือว่า
ใช่นางไฟไม่จ่าย
ยังไงเขาเขา
เขาไป
ฟี่
ธุรกิจเกี่ยวกับอ่าที่บ้านแฟนเขา
อ๋อ
เขาทำโรงงานทอผ้าอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้มีเรื่องแบบ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีเรื่องให้เราเผือกใช่ไหมคะ
ถ้ามีตามข่าวก็คือจากข้างนอกหมดเลย ที่เขาทะเลาะกันทะเลาะข้างนอกไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย
เรื่องน่ารักน่ารักนะ
ใช่การขอแต่งงาน
คุณทอฟฟี่
จ๋า
กับน้องจูนยังไงคะ
โอ้ยเลขสี่แล้วต้องต้องต้องเอาแล้วเดี๋ยวไม่ทันนะเดี๋ยวลูกไม่ทันใช้
ไปขอกันยังไงเซอร์ไพรส์ตอนไหนพี่ทอฟฟี่
ขอ ที่บางแสนครับเพราะว่าตอนนั้น
จ้ะ
โอ้โหใครนะบวมจังเลยอ่ะ
โอ้โห
นั่นน้องจูนเหรอ
น้องจูนครับคน
อีกอีกคนใครอ่ะ
เขาเองโอ้โหตันมากเลยอ่ะ
อ๋อข่าวแต่งงานที่ทะเล
ตอนนั้น
ช่วงพีค
ใช่ครับตอนนี้รถเพื่อที่จะไปเป็นเจ้าบ่าวด้วยเหรอฮะ
นี่ก่อนหน้านี้กี่เดือนเป็น
อันนี้ปีที่แล้วครับวันเกิดเขาวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนวันเกิดเขาเซอร์ไพรส์ขอเขาแต่งงานที่แหลมแหลมแท่นที่เขาสามมุก
พี่เล่าคนเดียวไม่สนุกให้ให้ผู้หญิงมาเล่าด้วยดีไหมขอต้อนรับน้องจูนเลยค่ะว่าที่เจ้าสาวค่ะพี่จูนสวัสดีค่ะ
โอ้ย
ถือซองมาด้วยอ่ะ
มาพร้อมซองมาพร้อมการ์ดเลย
มีวงเล็บวู้ดดี้เห็นแวบ
ดีเลยค่ะมาถูกแล้วค่ะเป็นยังไงคะณ moment นั้น
moment นั้นเหรอ
เรามีระแคะระคายไหมว่าเขาจะขอแต่งงาน
ก็มีค่ะเขาเป็นคนเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเป็นจะจับได้อะไรเงี้ย
จับได้
ไม่มีเวลาที่จะแอบคุยจัดเซอร์ไพรส์เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันตลอดเลยเราถ้าแอบคุยโทรศัพท์ปุ๊บเขาก็จะคิดว่าเราไปคุยกับสาวเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากคุยโทรศัพท์ให้เขารู้เราก็ไปแอบคุยกับทีมงานถ้าเป็นเรื่องงานโทรมาเราจะเมมชื่องานไว้พอดีรายการของพี่จ๊อบนิธิเขาขอให้เราไปถ่ายที่บางแสนพอดีเราก็เลยขอพี่จ๊อบบอกพี่จ๊อบผมขอเซอร์ไพรส์ในรายการพี่หน่อยอะไรเงี้ยไม่รู้จะทำยังไงแล้วเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันตลอด
เอาแล้วน้องจูนระแคะระคายจากอะไรอะจ๊ะ
ก็วันนั้นวันเกิดไงคะ
ค่ะ
แล้วทีมงานที่ไปเซอร์ไพรส์ค่ะหน้าตาคุ้นๆ
อ๋อคุ้น
เหมือนทีมงานที่ Workpoint อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขารู้จักหน้าเขาจำหน้าได้
แล้วเราคบกันมากี่ปีแล้วคะ
สี่ปีเข้าปีที่ห้าค่ะ
โอ้ก็ก็ดูสุกงอมแล้วนะพร้อมที่จะแต่งงาน
แล้วแต่งแต่งเมื่อไหร่คะ
แต่งวันที่ห้าพฤศจิกาเป็นพิธีไทยครับมั่นแห่ขันหมากเกี่ยวกับทางสงฆ์ที่บ้านเขาที่ภูเรือที่เลยครับแล้วก็กลับมาฉลองที่กรุงเทพ
หนาวอากาศดี
ฉลองกรุงเทพวันที่สามธันวา
แล้วชาวคณะมีการแสดงอะไรเซอร์ไพรส์บ่าวสาวไหมคะหรือไง
วันนั้นนี่คือต้องบอกว่า
ธีมเป็นยังไงดีกว่า
ธีมเป็นดิสโก้ฮะ
มินิคอนเสิร์ต
มินิคอนเสิร์ตสามชาติปะทะ อี ดี เอ็ม
อี ดี เอ็ม
ด้วย
ปะทะ อี ดี เอ็ม เลย
เชิญนะพี่อ้นนะ
ขนาดไหน
เชิญทุกคนเลยค่ะ
ต้องใส่รองเท้าแตะไปละงานนี้
จะต้องใส่เลกกิ้งสีเงินวาวไปเลย
วาววาววาว
เน้นปาร์ตี้ล้วนๆ
วันนั้นต้องบอกว่าคือผมจัดเป็นรูปแบบคอนเสิร์ตเราเอาพี่น้องในวงการที่แบบว่ารักๆกันเหมือนกันเหมือนเดิม
ค่ะ
วงจากทุกๆค่ายไม่มีค่ายมีสังกัดฮะวันนั้นคือเรามาเป็นคอนเสิร์ตเป็นมินิย่อมๆเลยฮะ
เน้นสนุกสนาน
เน้นสนุกสนานครับ
สามบาทห้าสิบก็ไป
ไปครับ
แล้วไปร้องไปร่วมร้องเพลง
ย่อดีไหม
ผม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 แต่งเพลงประกอบประกอบงานแต่งให้เขา
ประกอบงานแต่ง
ประกอบงานแต่งหรือเปล่า
แล้วใครร้องใครร้อง
คุณสงกรานต์
คุณสงกรานต์
รังสรรค์สงกรานต์เดอะวอยซ์ร้องให้
นิดนึงได้ไหม
อยากให้ไปครับอยากให้ไปฟังเพลงนี้ครับ
ลองลอง
ลองเซิร์ฟนิดนึง
คือต้องบอกว่าผมลืมจริง
ๆคุณคะคุณต้นคะเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์
คือแต่งแต่งไปแล้วเราก็ลืมเลยก็
เลยแต่งเลยตามเลย
ต้องไปฟังวันนั้น
ใช่ครับ
ผม
แต่อันนี้ไม่ลืมแน่นอนสามบาทห้าสิบ
ขออนุญาตนะครับให้พี่อ้นรับเป็นตัวแทนรับ
เดี๋ยวนะพี่ธัญญาอาวุโสสุด
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้พี่พี่พี่อ้นมาแทนพี่วูดดี้ใช่ไหม
เปล่าค่ะมามาแทนแจ็ค
อันนั้นแหละพี่วูดดี้ถ้านั่งดูอยู่นะฮะถ้าพี่วูดดี้ชมอยู่นะครับอ่าเรียนเชิญพี่วูดดี้ด้วยนะครับ
ดูอยู่แน่นอน
แต่พี่อ้นแล้วก็พี่ธัญญา
คิดได้แล้ว
คิดได้แล้วนะครับ
แจ็คไปได้ไหมคะ
เรียนเชิญทุกไอ้แจ็คไปแล้วครับ
แจ็คไปอยู่
เรียนเชิญนะครับ อันนี้ฝากไว้อ่ะฝากพี่ธัญญาแล้วกันนะครับ
พี่ธัญญาขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
มีความสุขมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะเพลงค่ะโหลดได้ที่ไหนอะไรยังไงคะ
ดอกจัน สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด ครับผมโทรออกมันจะมีเพลงของสามบาทห้าสิบ ทุกเพลงตั้งแต่ที่เข้ามาอยู่ Workpoint เลยครับ
ค่ะ
โอ้โหลดได้เลยเนาะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณ
Facebook ด้วย
วงสามบาทห้าสิบด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีกับน้องจูนแล้วก็พี่ทอฟฟี่ด้วย
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
เดี๋ยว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 กดตรงนี้ก่อนเลยนะคะ กดแล้วคุณจะได้ดูคลิปอื่น ๆ อีกเพียบเลย กดเลย